โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับน้อยกับบ่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบเด้อพี่น้องเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละพี่น้องบ่ได้ออกไปทางใดก็เที่ยวอ่ะสบายดีทำไมเว้าได้ไหม
ทำไปเยอะ
โดยไอเที่ยวก็ ลิ้นขี้ดินแม่ครัวหญ้าพี่น้องข้างหลังเฮือนสแลมน้อยกับครัว แล้วบ่ละบ่มีพอเส้นดอกพี่น้องทางนี้สแลมน้อยก็อยู่เฮือนครัวหญ้าว่าสิเกียมสิปลูกผักพี่น้องเอ้ยข้างหลังก็ ปลูกมันปลูกมัน มันหวาน หมู่เพิ่น เพิ่นทิ่มเครือมันนะพี่น้องสแลมน้อยมาปลูกไว้เพราะว่าให้มันคุ้มหญ้าทั้งหลังเดินบ้านทั้งหลังเลย มันหญ้าลายยามฝนพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า เอามันมาปลูกใส่ให้มันปลูกไว้หลังจากหัวหญ้าแล้วเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้ว่ามันสแลมน้อยใหญ่สำใดแล้วแล้วก็ มาเบิ่งสแลมน้อยขุดสวนทั้งนั่นนี่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยผู้สแลมน้อยขัวหญ้าทางหลังเฮือน แล้วเบิ่แล้วหอบที่สองที่สามเลยพี่น้องเอ้ย ขัวเล็มไปมันป่งน้อยๆเล็กๆก็ได้ นี่ก็กอหน่อไม้
มาการ
กอหน่อไม้ก็
มาการ
ยังบ่ใหญ่ปานใดกอไม้กิมซุงพี่น้องเอ้ย
อะไร มาการ
โอ้
มาการ
มัน ทางนั้นก็มีกกมักนาวกก กกผักสะอมผักคะกกหัวข่าหัวสีไข่ปนกัน
น้ำไม้ ก็น้ำไม้
โอ้พี่น้องมัน
ก็น้ำไม้
หัวหญ้าพี่น้อง เล็บหญ้าบ่ทันแล้ว ทางหลังเฮือนนี่ก็เอ้าเท่าใดลบบ่อยากให้มันเกิดบ่อยากให้ในมันแผ่นะพี่น้อง
ออก
จะเล็บน้อยเลยเอาโคกมันอันนี้มาปลูกให้มันถมไว้ยาม วิทย์ผลผู้ใดจังสิหาแนวใหม่มาปลูกใส่ ให้หญ้าเบิดซะก่อน เตียงน้อยโคหมกเฟือง <laughs> หัวห้าวกับพี่พี่น้องเอ้ยฝาสแลนมันขาดหัวมันสแลมน้อย ก็ใส่มามันถึกฝนตกมันยังถึกมันก็ถึกซื้อถึกตัวบดีนี่เนาะพี่น้องเอ้ย แม่ทั้งต่างประเทศมันซื้อให้สแลมน้อยตั้งแต่ช่วงยามแรงพู สแลมน้อยมันซื้อ มันถึกกันตัวมันบดีมันก็บ่ทนปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ยามันพี่น้องใส่โดนเติบเลย มีแต่สิซ่อมแซมแปลงเอา หรือว่าบัตรมีเงินซื้อ ดินทรายสแลมน้อยว่าสีอัน เอาล่างดินบล็อกมาตีมือเอา สิโกเอาไปเถื่อนละล่องละไดไปเลยพี่น้อง โฮมเงินโฮมคำได้ซื้อดินทรายมาสแลมว่าสิตีเอาเอง
ได้ชอ
สู้ซนเอาพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็อด
ได้ชอ
เมื่อยก็พักคันได้ตีดินบล็อกเพราะว่าพอสแลมน้อยเคยพาเห็ดอยู่บ้าน พอได้โกหันโกนี่ โกอ่างปูอ่างปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย
ได้ชอ
หัวหญ้าออกข้างหลัง ปลูกเครื่องเพราะว่า อัน พวกดอกกระเจียวนี่ นี่มันสิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย หญ้ารุ่น ที่สองที่สามมันก็สิปงขึ้นแนวนี้สแลมน้อยก็สิได้เล่มเลยนี่พี่น้องเอ้ย มือมันแดดสิเสียเสียโซะโซะให้มันตาย บ่ให้มันคืนขึ้นหลายเอาบ่ไหวมันมันหลายเลย ช่วงหนึ่งสแลมน้อยก็มาปลูกมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ไปทางใดนี่ก็ไม่เที่ยวอยู่เฮือน โอ้ดอกกระกกดอกกระเจียว
มังแฮ
กกดอกกระเจียวสแลมน้อยก็ กำลังอันนั้นย้ายมาแต่ทางพูนพี่น้อง
ก็มังแฮ
แต่ก่อนนะปลูกทางหน้าเฮือนทางนั้นบัดนี้ย้ายมาทางนี้ ย้ายมาทางหลังที่บัดนี้ มาเป็นสวนทางหลัง แบ่งให้แม่เมื่อปลูกอยู่บ้านนี่ แล้วก็เพิ่นขอซื้อหัวมันนี่ก็เลยว่า ยังบ่หลายปานใด ให้หมูไปปลูกน้ำนี่ ปลูกไว้พอได้กินในเฮือน สวนมันกับพี่น้องเลย ปลูกพอได้ให้ไอเที่ยวกินอะไรพี่น้องพอบ่ได้ซื้อเพิ่นพอได้ มุกพอได้ มุกพอได้จีกินให้พี่น้อง <laughs> สวนมัน ทางหลังเฮือนพี่น้องเลย หลังเฮือนก็มีซำนี่เลยกำลังเริ่มปลูกไปน้ำ คมมะเฟือง มีกบมะเขือหมากยังไปเลยกกกล้วยกกอ้อยโคชิไข่ กกมะฮุงนี่
พ่อมา
พอมาแล้วบ่ลูก โอ้ทางนี้ก็สแลมก็ครัวหญ้าออกยังแต่ลูกมันยังแต่วางนี่สแลมน้อยสิเล่มคืนทางนั้นเล่มแล้วเบิดแล้ว ซื้อเสาเฮือนมาไว้พี่น้องไว้เกาะทางนี้ของพันเกาะพี่น้องโฮมเงินได้พอเละแต่เล็กแต่น้อย
ต้องใครหัวก่อน
พอไอเที่ยวขึ้นมาแต่เวียงเลยไปลัดพ่อได้ไหม ไปลัดพ่อไว้ไว้ อ่าเต้าผู้เลดน้ำเลยผู้สแลมน้อยก็สิช่วงหนึ่งได้ ปมน้ำสแลมน้อยนี่ มันนั่นถมพี่น้องว้าต้องพากันเอาขึ้นไป ให้ น้ำบาดาลพวกน้ำบาดาลมาเป่าให้ก็บ่ได้ พากันเอาขึ้นเองก็พอไอเทลแปลงใหม่ ท่อนี่ก็เอาลงใส่เองเฮ็ดเองเบิด ผู้เพิ่นมาเป่าให้ก็บ่ได้ ก็เลยว่าพากัน เอาลักมาเฮ็ดหิ้งขึ้นสุดความสามารถเลยได้เลยพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ก็สิปลูกผักอะไรพี่น้องขุดไว้ ขุดเทิงหญ้าไว้เทิงหญ้าเทิงขี้ดินขุดใส่กันไว้ แล้วก็มาเล็ม ใหม่พี่น้องเอ้ยเล็มเอาหญ้าออกน้ำลังมันสิง่ายกว่าเพราะว่าเราขุดมันเป็นก้อนเลย เราดึงหญ้าออกมันก็ไหลออกหลุดๆโลด แต่ก่อนสเล็มน้อยปลูกหมักบวบใส่นี่พี่น้องเอ้ยหญ้าก็เลยขึ้นหลาย ถอนก็หมักบวบออกแล้วเลย สิเฮ็ดนานพักปลูกผักพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ยังหลายอยู่ หัวกับพาสเลนมันขาดพี่น้องเอ้ยสเล็มน้อยก็สิเปง แซมไม้ใส่ไม้ สามซาได้ซื้อได้เห็ดใส่ใหม่ อืม ขุดยังพทันชุดพี่น้องเอ้ยเอาหญ้าออกซะก่อนแล้วนี่แหละก็สิขุดต่อไปให้มันชุดพุ่น สิเห็ดนานยาวๆ อ่านอยากให้พ่ออุ้มเลย อ่าโตขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถเองละบาทนี้ขึ้นเองบ่ย่านตกบ่ ฮะเอาปินมาสบายดีดู สบายดีทำไม ลงมาสบายดีก่อนไว้ไอ้เที่ยวกันใหญ่เป็นบ้าเลยเฮียนว่าวยังก็ได้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ใครมากก็อื่นถามเบิด อ่ะลงมาสบายดีนะลูกคนหล่อคนงามคนจบอ่ะสบายดีดู
สวัสดีเด้อ
โดยลูกสิไปใช้บัดนี้ ไปหาพ่อเพิ่นอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย เฮือนซ่านเสลมกับพี่น้องเอ้ย เสียหญ้าเสียยูอยู่เฮือนเพื่อสิแล้วนี่ก็ เฮิงเติบเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปขอเฮ็ดไปเทเล็กละน้อย ทางนั้นก็หญ้าโป่งลายพี่น้องเอ้ยทางเฮือนครัวกันเลย เพราะว่าอัน เสลมน้อยปลูกหมกบวบจนสุดพี่ ผู้ห้อมไปพุ่น มันก็เลยหญ้าเกิด ก็เลยว่าเอาข้างหมกบวบออกแล้วเบิดแล้วบัดนี้ ปลูกหมกบวบแต่ช่วงยามแล้งพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เลยว่าฮือออกแล้วก็สิมาขุดปลูกผักบัดนี้ ว่าสิปลูกผักหอมบัวลองเบิ่งพี่น้องหอมแบง ว่าสิสั่งซื้อเอามาแต่พังไทยพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย หอมแบงพันธุ์ลับแลสิมาปลูกลองเบิ่งก็บ่เคยปลูกจักเทื่อปลูกอยู่หักปลูกพอได้กินนั่นแหละพี่น้อง ลองปลูกยามฝนเบิ่งสิขุดยกล่องขึ้นขุดเองพี่น้องคันสิ คันแสลมน้อยสิจ้างกับมันแพงพี่น้องเอ้ย มันล้านปลายคุณบอก สองสามพันพุ่นเลย เพิ่นไทยเพิ่นปั่นให้กะ มันก็บ่เมื่อยพี่น้องแต่ว่าแสลมน้อยผัด เงินบ่หลายก็เอาแฮงสู้เอาพี่น้องเอ้ย ขุดเอาเอง ก็บ่ได้เสียค่า ค่าไถค่าปั่น เงินผู้ที่แทนที่เฮาสิจ้างเพิ่นไถเพิ่นปั่นเฮาก็เอาไว้ซื้อแนวพันธุ์ผักหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไอเทลคือแล่นลิ้นแท้ลูก เดินสแลมน้อยกะ เป็นอยู่พี่น้องสแลมน้อยขัวหญ้าตลอด ยังแต่ว่าง
เล่มเลยคนน่ะ
<laughs> ยังแต่ว่างนี่พี่น้องเอ้ย เล็มแล้วเบิดแล้วดอนอื่นยังแต่ดอนนี่มันสิเล็มไปอีกมือมันแดดนี่มือนี่มันบ่ทันได้แดดเนาะมันมันครึ้ม ครัวไปมันก็บ่ตายก็เลยว่า มือมันแดดยังครัวบัดเดียวให้มันตายเลย คันเล็มมือใดมันครึ้มนะเล็มใส่หาแนวใส่พี่น้องใส่คุใส่ กระทัง เอาไปทิ่มพี่น้องบ่ให้หากมันลงคือเก่าคันเล็มมือมันมืดมันครึ้มนะมัน ฝนตกมาห้ามใส่ลังเถื่อหากน้อยๆเพิ่นก็ลงคือเก่าแล้วก็ติดอีก ก็เลยว่า มือมันแดดอย่างเล็ม คันเล็มกับเล็มใส่คุไปถอกบนไม้พี่น้องบ่ให้มัน คืนมันจัง ดอกมันบ่ทันเบิดในมันบ่ทันเบิดก็เอาอยู่สามสี่รอบพุ่นเลยพี่น้องมันจังสิเบิด คือทาง ทางสวนบนปลูกผักนี่บ่ให้เว้าเลยพี่น้องเอ้ย พอได้รอบก็บ่เบิดอันนี้ฮะ คันเอาบ่ได้คันดอกมันป่งมันหล่นใส่ ก็ค่อยเฮ็ดไปเลยพี่น้องจะเล็มน้อยก็ฆ่าลูกนี่ลูกออกไปลิ้นน้ำบางมือกะ แดดนี่ ยังไงเขามาส่งลูกก็ออกไปเฮ็ดอีก <laughs> คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย นั่นก็ผักผักผักบ้งพี่น้องผักบ้งแก้วตัวยอดใหญ่ๆเลยพี่น้องเอามากินซื้อซื้อตำบักหุ่งซื้อหยังอะไรเพิ่นเพิ่นเอาใส่ ซื้อตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นหยังเพิ่นเลยเพิ่นใส่มาน้ำทงกะ เอามาปักไว้กะเก็บกินตลอดมันก็ป่งตลอดเลยพี่น้อง เฮ็ดไว้ซำนี้พอได้กินสิบ่ได้ปลูกหลาย ปลูกหลายภาษี หกโพด อันนี้ก็ยังสิหาเห็ดขอบไว้บ่ให้มันเพื่อออกไปทางอื่นทางอื่นก็ไว้ปลูกแนวใหม่ ปลูกไว้ก็บ่ทันถึงบ่ทันพอเดือนซ้ำบ่จักนี่ไงหรือว่าฮอดแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย ช่วงที่น้องลาตีเพิ่นมาถ่ายคลิปพากันกินแกงหน่อไม้อยู่นี่เลยอยู่โฮมหมักเพื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลูกช่วงนั่นแหละ จักว่าได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือบ่ทันฮอดนี่แหละแต่ก็งามแผ่ ออกหากันเลยพี่น้องสิจุกันเลย มีแต่ว่า ให้มันคุ้มหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนหญ้าเต็มนี่แหละพี่น้องแต่ละปีเอาจักตัดเอาบัดนี้บ่อยากให้มันมีมันยุงยันยุงลายยันงู ยันหยังก็เลยว่าทางออกแล้วก็คั่วออก ก็เลยว่า เอามันอันนี้มาปลูกใส่ลองเบิงพอลูกได้กินพี่น้องเอ้ยพอได้กิน ในเฮือนในชานี่แหละ ก็หน่อไม้ทางนั้นก็ขยายออกไปนี่แล้วก็มี หน่อไม้กิมซุง กำลังป่งหน่อ โดยพี่น้องก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ชาเลมน้อยเด้อพี่น้องไปได้ถ่ายคลิปเฮิงเติบเลยพี่น้องเอ้ย ลืมชาเลมน้อยละบ่พี่น้องเอ้ยค่าเวียกในช่วงนี้ก็สิเริ่มมาถ่ายคลิปนี่เลยพี่น้องเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ออกไปหาหน่อไม้หน่อหยังทางนอกทางเตาถ่าน ทางน้องไผ่ชาเลมน้อยพุ่นเลยทางน้องลาตีทาง บ่าวพามีพุ่นเลยพี่น้องก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ช่วงนี้ขัวหญ้าอยู่พี่น้อง <laughs> หน่อไม้ป่งพุ่นเลยพี่น้องจังสิได้ออกไปพี่น้องเอ้ย จังสิได้ออกไปนอกหาหน่อไม้หาอยู่หากินน้ำเพิ่น
หลาย
โดยพี่น้องผู้
เครื่องแบบนี้
ผู้พากันอันมาลินน้ำไอเทล
ก็มังฟังหลาย
จักว่าวผู้ช่างไอเทลก็ได้โห สบายดีทำไมล่ะสบายดี
สบายดี สบายดี
นี่น้องหมกกับน้องพลมาลินน้ำไอเทลไอน้อยสบายดีใช่ไหมหมกล่ะ ไอ้โชคไปใส่ลูก
ไปส่งไป
ไอ้โชคเพิ่นไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นเพิ่นเช้าเข้าโรงเรียนแล้วเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นบ่าวแล้วไอ้โชคนะพี่น้องเอ้ยท่านเห็นน่ะจนบ่จื้อก็บ่สู้ได้เห็นกันว่าเพิ่นไปเวียก ไปเฮ็ดเวียก หาเงินพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้
น้อยบ้งดาดได้ น้อยบ้งดาด
เพิ่นพากันมาลิ้นนำไอ้เทวแม่เฒ่าเพิ่นทางสวนทางนั้นพุ่นแหละ แล้วก็สิปลูกเครื่องอยู่ดินอัน ดินเขาเจ้าดินลุงสะเลมน้อยแบบพี่น้องทางบ้านสะเลมน้อยเพิ่นมาซื้อไว้
หยุดนะนี่คือการปล้น
แล้วเพิ่นบ่สู้ได้ ออกมา
พ่อแป้ว
เพิ่นว่าคันว่าอยากปลูกกินก็ปลูกหั้นนะเราก็เลยทางปลูกตอนหนึ่ง ดินสองตอนนี่ค่ะต่อกันหั่นแหละตอนหน้าดินไม่เท่าอุตมะหั่นแหละพี่น้อง เราก็ทางได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
เที่ยวเที่ยวไปนอน
แต่เก่าเพิ่นอยู่ทั้งสวนมันบ่อน บ่อนเพิ่นมาอยู่ดินเขาเจ้ากับเพิ่นกระทางข้างๆกันหั่นแหละจนแปลนเบิดพี่น้องมาอยู่พี่กับแปลนอยู่พี่แล้วพี่น้อง <laughs> มาอยู่ทางนี้กับแปลนทางนี้เรากระทางอยู่ แต่เช้าเพิ่นเลยพี่น้องเรามาทาง แล้วก็ ทางไปเรื่อยๆมือเล็กมือน้อยเมื่อยกับพักผ่อนพี่น้องเอ้ย น้องไอ้น้อยเพิ่นขึ้นหมักเฟืองเป็นตลอดหมักเฟืองกับพี่น้องเอ้ยพอได้กินพอเด็กน้อยกิน พอเด็กน้อยได้กินอยู่หมักเฟืองหวาน
กูนี่บักเทว
ดีน้องบ่
เออจะว่าลินบักลี่
ดีมักลี่ <laughs> มาลิ้นน้ำกันพี่น้องไอเที่ยวกาเห็นหมู่กาดีใจเลยพี่น้องบางมือก็ให้น้ำเอื้อยซุ่มนี่กายชื่อก็ให้น้ำ ให้ให้หมู่มาลิ้นน้ำคนบ่มีหมู่พี่น้องเอ้ย เบิดคุ้มบ่มีหมู่ คันเขาซุ่มเอื้อยหมุกเอื้อยพลบ่มาลิ้นน้ำเลยก็บ่มีหมู่แหละ อยู่แต่กับแม่โมโมแม่แม่อะไรพี่น้องแม่เฮ็ดเรียกก็เฮ็ดน้ำ <laughs> มีแต่ว่าซอยแม่พี่น้องไอเที่ยวก็ได้ <laughs> โดยสำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจแล้วก็ มาเบิ่งคลิปย้อนหลังให้สาวเล็มน้อยพี่น้อง เพราะว่าบาง บางท่านเพิ่นก็กลับมาเบิ่งให้เนาะคลิปเก่าๆแต่กี้สาวเล็มน้อยลงไว้เพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปช่วงนี้ ก็ขอมขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ที่บ่ลืมสาวเล็มน้อยเด้อพี่น้อง ช่วยเบิ่งคลิปให้สาวเล็มน้อย ให้จบคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานี่เด้อพี่น้องเปิดคลิปไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พอมี รายได้พอได้ซื้อหันซื้อนี่ในครอบครัวเฮือนชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปให้สาวเล็มน้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี